ตัวชูวงของหมอลำแต่ละวงนะครับว่าแต่ละวงเนี่ยใครเป็นตัวชูวงใครเป็นศูนย์หน้า
ค่ะ
คำว่าศูนย์หน้ามาจากไหนนะครับคำนี้ได้ยินมาจากบอสโจใช้เนาะ
อ่าค่ะ
หรือว่านำมาจากที่เขาใช้เรียกทีมฟุตบอล
ค่ะ
อ่าก็คือจะมีศูนย์หน้าก็คือจะเป็นดาวเด่นนั่นแหละอ่า
เป็นดาวเด่นอ่าค่ะ
แล้วทีนี้นะครับแต่ละวงเนี่ยเราไปดูแต่ละวงก่อนที่เราจะไปหรือเรานึกถึงวงวงไหนแล้วเรานึกถึงใครเนี่ยนี่คือศูนย์หน้าของหมอลำแต่ละวงนะครับอ่ะอย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เราก็ต้องนึกถึงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยมาเป็นมาก่อนเพื่อนเลยเนาะอืม
อ่า ใช่ ใช่เอานะปัจจุบันตอนนี้นะคะที่คือพอได้ยินคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็หน้าอุ๋งก็ลอยมาเลยนะคะหน้าน้องอุ๋งก็คือลอยมาเลย
ครับ อืม ครับ
ร่วมด้วยกับผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลเพลงหรือการแสดงหรือมาลัยน้ำใจหรือทุกอย่างเลยกระแสดีมากๆสำหรับน้องอุ๋งอิงเรียกได้ว่าเป็น
ครับผม อ่า
ศูนย์หน้านะคะของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหมอลำโซเชียลอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
อ่ะตามมาด้วยหมอลำใจเกินร้อยล่ะสาวสีหมอลำใจเกินร้อยของบอสบอยสิริชัย
อืม เอาเป็นผู้บริหารก็ได้เนาะเพราะเราก็นึกถึงคุณบอยศิริชัยนะคะที่อยากจะไปดูนั่นก็คือคุณบอยศิริชัยแล้วก็ด้วยด้วยด้วยคุณบอยเองก็ยังคงเป็นตัวหลัก
อือฮึ อืมแมนแมนแมน ครับ
ของวงนะคะเป็นตัวแสดงในลำเรื่องมีทั้งโชว์นะคะแล้วก็จะขาดอีกคนไม่ได้เลยถ้ามีรับเชิญนั่นก็คือน้องแอนอรดีค่ะ
อืม ครับผม
ถ้าแบบว่าวันไหนที่มีน้องแอนไปขึ้นรับเชิญเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใจเกินร้อยค่ะ
อืม ครับผมอ่ะวงต่อมาก็สมมติว่าระเบียบวาทศิลป์
อันนึกถึงใคร
อ่านึกถึงใคร
อ่า ก็ระเบียบก็ถ้าพระเอกเงินล้านก็ต้องท็อปนรากรเนาะแต่ก็
อือฮึ อื ม
คงมีดาวรุ่งนะคะอย่างน้องเต้ยหยองก็เข้ามาอีกอ่าเรียกได้ว่าเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวอ่า
ครับ อือฮึ อืมอ่ะก็เป็นสองคนนี้แหละถ้าพูดถึงพระเอกแล้วนึกถึงน้อง
ค่ะ อ่า ท็อป
ท็อปนารากรหรือว่าถ้านึกนึกถึงคนที่เด่นๆอีกหนึ่งคนก็คือน้องเต้าหยองอ่า
อ่า ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นกระแส
ใช่ค่ะ
อยู่ในช่วงนี้เนาะไม่ว่าจะทำอะไรไปไหนมาไหนก็ติดอยู่ในกระแสตลอดอืม
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นที่แบบว่ารู้จักของแฟนคลับนะคะค่ะ
ครับ ครับผมแล้วก็พอมาถึงประถมบันเทิงศิลป์ล่ะสาวสี
ประถมเหรอคะ
อือฮึ
ก็ต้องยูริร้องเพลงเหมือนเปิดแผ่นอ่า
อืม อืมน้องยูริใช่ไหมแต่
ค่ะน้องยูริพรทิตาค่ะ
ครับผมแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะนึกถึงบิวจิตแต่ตอนนี้ก็ยังนึกได้อยู่นะบิวจิตก็ยังเหมือนเป็นโลโก้ของปฐมบันเทิงศิลป์อยู่นะเพราะว่าบิวจิตก็ยังอยู่ในประถมเอนเตอร์เทนเมนต์อาจจะไม่ได้ขึ้นวงใหญ่
อืม ในเครือของประถมค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสังกัดของวงใหญ่ที่จะเดินทางไปกับวงทุกงานแต่น้องก็ยังมีอามารับเชิญในหลายๆงานก็คือส่วนใหญ่ก็รับเชิญบ่อยอยู่นะอืม
สามารถรับเชิญ ค่ะ อ่า
อ่ะต่อมาเป็นหมอลำเสียงวิหกครับ
เสียงวิหก
อืม
อ่านกพงศกรผู้บริหารเนาะเอ๊ะแต่ตอนนี้นะคะเราก็ให้น้องอายได้ไหมเอาน้องอายนะคะเพราะว่าเอาจริงคือเราอ่ะเคยดูคุณนกแล้วแต่ว่าตอนนี้คืออยากดูน้องอายมากเลยไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักไปหมดอย่างเทนเต้น
ให้น้องอาอายเอาถือว่าเป็นน้องอาอาย อ่า อือฮึ อืม เนี่ย
cover
ครับ
เอ่อเป็นเต้นเหมือนดาวติ๊กต็อกอ่ะเอ่ออคทตค่ะในคลิปอะค่ะที่การแสดงโชว์จือบอลนะโอ้โหน่ารักนะเด็กสามคนอ่ะ
อ่า อือฮึ ครับ อื ม ครับผมมาถึงศิลปินภูไทยล่ะครับ
ศิลปินภูไทยเหรอคะก็ทีแรกก็คือนึกถึงหน้าผู้บริหารใหม่ไฟแรงเลยนะคุณมาร์คนะคะพ่อมาร์คอ่า
อือหือ อือหือ อืม ครับผม อ่าแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่า น้องคอปเตอร์ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงในฤดูกาลนี้นะครับกระแสก็มาแรงเหมือนกันถึงขนาดว่ามีแฟนคลับเนี่ยที่เขา
ค่ะ
support น้องเยอะๆเนี่ยตามมาแล้วก็มา support วงด้วย
ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มปิด
อ่า อือฮึ
ในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลก็พอน้องคอปเตอร์เข้ามาสังกัดนะ
ครับ แล้วน้องก็ยังได้มีปล่อยผลงานเพลงออกมาใหม่
อ่า
แล้วก็ยังมีชื่อนะครับมีโผเข้าชิงในรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดก็ถือว่ากระแสมาแรงมากๆอืม
อ่าค่ะ อืมค่ะ
มาถึงหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับอ่ะสำหรับเพลินโชว์ไปสุดท้ายก่อน
อ่ะขอไว้สุดท้ายแล้วกัน
แล้วขอเพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ของลำเพลินโชว์นะครับขอเป็นหมอลำเสียงอีสานครับ
อ่า ค่ะ เสียงอีสานก็
เสียงอีสาน
คือทีแรกเสียงอีสานก็
แม่นกน้อยไหม
ก็ก็แม่นกได้แต่ว่าตอนนี้คือต้องยอมรับเลยว่า
อ่ะฮะ คำว่าดาวเด่นก็ต้องเป็นดาวที่กำลังดังใช่ไหมในตอนนี้
ก็คือต้องยอมรับเลยว่าน้องไดมอนด์
อื
น้องไดมอนด์แล้วก็มีอีกหลายคนเลยเพราะว่าเป็นใน
ม ครับ อืม
กลุ่มของฟินิกซ์ที่ได้คัดสรรมาเนาะแล้วก็คือตอนนี้ทางทีมผู้บริหารเขาก็ปั้นทุกคนแหละแต่เราเล็งเห็นคือว่าน้องไดมอนด์เนี่ยเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นดาวอยู่แล้วแล้วพอไปอยู่เสียงอีสานเขาก็ได้รับบทบาทเยอะพอสมควร
อืม ครับ ครับ อืม อืม อืมคืออืม อืม คือซึ่งไดมอนด์เนี่ยเป็นคนที่คือก่อนหน้าเนี่ยเขาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเนาะเขาก็มีพื้นฐานในการที่จะใช้โซเชียลนะครับโซเชียลเนี่ยนะครับสำคัญมากๆสำคัญยังไงรู้ไหมครับการที่จะดังการที่จะมีกระแสการที่เราจะโชว์ผลงานหรือว่าการที่เราจะโปรโมตตัวเองนะครับไม่ใช่แค่รอให้วง
ค่ะ โซเชียล ค่ะ ค่ะ โปรโมท
โปรโมทเราเราก็ต้องเสริมเข้าไปด้วย
แล้วเราก็ต้องโปรโมทวงช่วยกันด้วย
อ่าครับ ในยุคนี้นะครับเป็นยุคที่โซเชียลสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยโซเชียลมีอิทธิพลต่อทุกวงการแล้วก็การใช้ใช้โซเชียลเนี่ยเป็นการใช้ฟรีครับเพราะฉะนั้นแล้ว
เข้าถึงง่าย ค่ะ ใช้เป็นประโยชน์
ใครอ่าใครใช้เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์นี่แหละครับอย่างน้องไดมอนด์เนี่ยเนาะอืมอย่างอาซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ
ค่ะ ค่ะ สารเราก็ต้องนึกถึงพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานนะคะพระเอกบูธจักรพันธ์ลำเพลินที่
ครับ อืม
เจอแบบว่าโอ้โหกระแสที่ว่าหมอลำน้องใหม่เนาะก็มาแรงพอสมควรแล้วก็ได้กระแสตอบรับที่ดีจากแฟนคลับซึ่งเขาก็พัฒนาปรับปรุงอยู่เสมอแล้วเสียงหวานเสียงหวานมากเคยไปฟังอะเนาะเสียงหวานมากๆเลยนะคะสำหรับพระเอกบูธนะคะก็ยกให้เลยสำหรับสารเราก็เป็นโลโก้ไปด้วยอ่า
ครับ ครับ อืม ครับผม ครับ อืม ครับผมอ่ะและอีกต่อมาก็คืออย่างวงน้องใหม่อะวงเจริญบันเทิงศิลป์
แล้วก็ อุ้ย
วงน้องใหม่เดี๋ยวขอขอขอพูดถึงก่อนวงเจริญบันเทิงศิลป์นี่ก็เท่าที่รู้มาก็คือเป็นวงของคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเราเองก็ได้มีโอกาสเนาะได้เจอคุณแม่นะคะคุณแม่เดินเห็น
อืม ครับ
ตัวจริงเนี่ยจริงๆแล้วหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าได้มีโอกาสพูดคุยนะคะตอนที่คุณแม่มาภูเรือแล้วก็
ครับ อืม
รถตกเขานั่นแหละ <laughs> คุณแม่ก็
ครับ
แม่ก็น่ารักคุณแม่ก็น่ารักค่ะแล้วก็เราเองเห็นผลงานต่างๆที่คุณแม่ได้
ครับผม อืม
อ่าปล่อยออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลเพลงหรือการร้องการรำเนี่ยก็เป็นยืนหนึ่งอยู่แล้วสำหรับคุณแม่อ่า
ครับ ครับผมก็เปิดฤดูกาลสำหรับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกนะครับขอให้ปังๆขอให้มีคิวงานเข้ามาเยอะๆนะแต่กระแสตอบรับดีมากเลยนะอืมถ้าพูดถึงตัวชูวงก็นึกถึงคุณแม่เดือนเพ็ญก่อนเพราะตอนนี้นึกถึงยังยังไม่เคยดูไงยังนึกถึงใครอื่นไม่ได้อ่า
ค่ะ ปังๆค่ะ ดี ค่ะ ค่ะ อ่า ต้องลองไปดูแต่ว่าเรานึกถึงก็คือนึกถึงคุณแม่เดือนเพ็ญเลยค่ะ
ครับผมอีสานนครศรี
อีสานนครศรีก็เป็นหมอลำน้องใหม่มาแรงเช่นกันนะคิวงานคือแน่นมาก
อืม ครับ อ่าฮะ อีสานนครศรีเหรอ
แต่ที่แรกก็นึกถึงก็นึกถึงผู้บริหารนะแต่เราต้องเอาดาวที่ตัวชูวงเนาะ
อ่าฮะ อีสานนครศรีเราให้เป็นน้อง อ่าใครดีล่ะ
กระแสก็คือน้องแต้มสีก็มาแรงนะ อ่าแต่ก็มาสูสีกันกับอ่าตาอีสาธิตนะคะที่ก็เป็น
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
เรียกได้ว่าเป็น
อันนี้ให้สาวสีพูดแล้วกันเรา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 ตัดสินใจไม่ได้จริงๆอืม
อ่าเพราะว่าแฟนคลับเราคือเราวัดจากตรงนั้นก็คือแบบแฟนคลับหลายๆคนกระแสเนาะแล้วก็การติดตามผลงานด้านหน้าเวทีผลงานต่างๆอื่นๆที่เสริมเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหตอนนี้คือมาสูสีกันอืม
อืม อืม อืมอ่ะยกให้ตาอีแล้วกันทั้งนั้นตาอี
ค่ะ อ่า
สาธิตอีสานนครศิลป์ครับ
ค่ะ
อ่ะแล้วพอมาถึงวงต่อมานะฮะเป็นคำผุนร่วมมิตรครับ
คำผุนเต้ยโสตายก็ต้อง
อือฮึ
ที่แรกแต่ก่อนก็เป็นนางเอกบาสอ่าแต่ก็
นางเอกบาสแต่ตอนนี้ก็คือผันตัวไปเป็นผู้บริหารละแล้วก็ไป
ค่ะ มีน้องค่ะอ่า
อ่า ตอนนี้นึกถึงใครคำผุน
หมอลำคู่ภัยเหรอ
อือฮึพระเอกเหรอพระเอกหนึ่งเหรอ
อ่า หนึ่งพลานชัยใช่ไหมอ่า
เออ อ่ะต้องให้อ่ะต้องให้ได้ครับอืมต่อมาเป็นรัตนสินอินตราไทยราช
ค่ะต้องให้ ค่ะ น้องไออุ่นมาแรงเนาะ
ไออุ่นกำลังมาแรงนะครับแล้วเสียงดีมากด้วยเป็น
อ่าถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยได้ทำข่าวน้องแต่เราอะติดตามอยู่ตลอดว่าเสียงดีมาก
อืม อือฮึ ครับ อืมจริงๆจริงๆเนาะ
อ่าแต่ก็ต้องเพิ่มในส่วนของโซเชียลเข้าไปไง
อืม ใช่ครับแต่แต่เขาทำโซเชียลดีนะเราเห็นคลิปของน้องอ่ะ
ใช่ไหมคะ เด้งขึ้นมาตลอด
เด้งขึ้นมาเยอะมากครับอืม
แล้วก็คนชมชมเยอะเนาะ
ครับผม
คนชมก็คือชื่นชมนะคะในน้ำเสียงของน้องค่ะเยอะมาก
อือฮึ ครับผมอ่าแล้วก็มาถึงในส่วนของหมอลำซิ่งบ้างแพรวพราวแสงทอง
ๆเอาวงแพรวพราวก็ต้องนึกถึงคุณแพรวพราวแสงทองแม่แพรวสิคะ
อ่ะฮะ อืม โนค่ะดาวเด่นตอนนี้นะคะยกให้น้องเพลงพิมรดาเจ้าของผลงานเพลงต้นฉบับนะครับหอยใจบั้งไฟแสนสามสิบแปดสามสิบเก้าล้านวิว
อ่า โอ้โห
อืม
ก็ด้วยมาลัยเอ่ยกระแสแฟนคลับเอ่ยเนาะที่คือค่อนข้างที่จะกระแสดีก็เลยเป็นดาวเนาะของวงคุณแม่แพรวก็เป็น
อือฮึ ครับ อืม ครับ
ก็อย่างน้องแพรวไอเออน้องแพรวก็ขออภัยค่ะ
น้องเพลง
<laughs> น้องเพลงนะคะก็ก็ลูกสาวแม่แพรวนั่นแหละอ่ะ
ครับ ก็อาจจะมีเจอปัญหาเจอดราม่าอะไรเยอะแยะนิดนึงนะครับเชื่อว่าน้องก็ได้กำลังพัฒนาอยู่อืมพัฒนาอยู่อืม
โอ้ตอนนี้มีคนชมขึ้นเยอะนะคะในการแสดงของน้องด้านหน้าเวทีคือคนชมเยอะขึ้นมากเลยชมในชื่นชมในเรื่องการร้องเพลงนะคะค่ะ
ครับ ครับผมอนาคตไกลแน่นอนนะเนาะอืมต่อมานะครับเป็นเอาเว้นเท่าไหร่นะอ่ะโตเกียวมิวสิกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
โตเกียวมิวสิกอ่ะค่ายเพลงแล้วกันอ่ะ
คือ คือตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาทำหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นโตเกียวบันเทิงศิลป์หรือว่าจะเป็นโตเกียวลำซิ่ง
อืม อือหือ
ซึ่งก็มีรับศิลปินเยอะแยะเข้ามามากมายนะคะเพิ่มเสริมทัพแต่ว่าทีนี้คือถ้าคิดถึงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตอนนี้
ครับ
นอกจากผู้บริหารแล้วอะคิดถึงใครที่เป็นดาว
อืม อืมเธออ่ะ
เราอะคิดถึงตอนนี้คือยูริน้องยูริมาแรงมาก
อือหือ อืมมีชื่อเข้าชิง
อ่ะคมชัดลึกอวอร์ดค่ะ
คมชัดลึกอวอร์ดด้วยแล้วก็คะแนนสูสีกับอุ๋งอิงเลยอ่าแต
อ่าแต่ก็อีก่
ยูริมาแรงนะตอนเนี้ยยูริปล่อยเพลงรัวๆๆมากแล้วก็มีชื่อเข้าชิงแล้วก็มีงานคิวงานต่างประเทศจองตัวพรีเซนเตอร์เยอะๆเยอะแยะมากมายจองเข้ามาแต่ว่าผู้บริหารก็ยังไม่ได้เปลี่ยนคำนะยังย้ำคำว่าน้องซีแกรมเนี่ยคือเบอร์หนึ่งของค่ายอยู่อ่า
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่า เพราะว่าด้วยเสียงเอยแล้วก็ผลงานเพลงที่ได้ปล่อยออกไปเอยแล้วก็กระแสที่แฟนคลับ
อือฮึ ครับ
เอฟ ซี นะได้ชื่นชมอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเหมือนกับเป็นหนุ่มขึ้นแล้วเป็นเสียงต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะกินน้ำโค้กน้ำเย็นอะไรไม่ได้เลยนะ
ครับ อือฮึ อื ม ครับผมอ่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับวงน้องใหม่อีกหนึ่งวงเหมือนกันที่ภายใต้การบริหารของทางบอสโจกับเฮียหน่อยนะครับตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลยข่าวว่าศูนย์หน้าของสาวน้อยลำเพลินโชว์คือใคร
อ่า ซึ่ง
อ่า
ผู้บริหารก็ได้คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ใต้โพสต์ของศิลปินนะคะ
อืม อืม
อย่างคุณหมิวรัชดาพรก็คือนางยักษ์
ครับ
นางยักษ์นะคะว่า
ว่า สมกับที่เป็นศูนย์หน้าอีกคนอ่าของสาวน้อยลำเพลินโชว์คำว่าอีกหนึ่งคนแสดงว่าก็ต้องมีอีก
อีกหนึ่งคนอีกคนของ
ถ้าพูดถึงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสำหรับผมนะ ในตอนนี้มิวรัชดาพรเนี่ยเด่นจริงๆตั้งแต่ได้รับบทนางยักษ์แล้วเธอตีบทแตกแล้วเพลงก็กลายมาเป็นกระแสตั้งแต่ปล่อยปล่อยซิงเกิลเพลงออกมาเนาะก็คือเพลงแรงรัก
ค่ะ ตั้งแต่เปิดวงมาก็สองเพลงแล้วนะ
แรงรักพระอภัยมณีอ่ามีสองเพลงแล้วกับเพลงเทิงบับเทิงเทิงบับเทิงคิดฮอด
ค่ะ ทึ่งบาป ค่ะ
อ่า
แต่ก็ที่ขาดไม่ได้ก็มีน้องก้อยเช่นกันนะ
น้องก้อยชลินีก็
น้องก้อยก็คือ
ก็เป็นนางเอกก็คือนางเอกแหละนางเอกก็คือนางเอกน้องก้อยก็คือเป็นคนที่เหมาะสมแล้วที่สุดที่เป็นนางเอกหมอลำเพราะว่าอะไรเธอ
ตุ๊กตาดาวตุ๊กตาบาร์บี้อ่า เสียงหวานสวย
คือ
เสียงดีเสียงหวาน
คือเป็นคนที่ครบครบจบอยู่ในคนเดียวอ่ะทั้งสวยเสียงดีมีเสน่ห์คือทุกอย่างถ้าจะแต่ถ้าจะว่าดาวเด่นอ่ะถ้าเด่นจริงๆตอนนี้ก็คือหมิวเราให้หมิว
อ่า
อ่าแต่อันนี้ต้องเลือกไงครับอ่าเราให้หมิวแต่ถามว่าก้อยอะเด่นไหมก้อยก็เด่นแต่ก้อยก็คือเด่นอยู่ในบทเป็นนางเอกครับ
ค่ะอ่า ค่ะ
อ่านางเอกนางเอกก็คือนางเอกใช่อืม
เด่นคนละบทบาทไหมอ่า คือยังยังรวบทุกอย่างไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
แม่ ครับอืม
แต่อันนี้ก็คือไม่ดราม่าเนาะเพราะว่ามันเป็นด้วยก็ตามความคิดเห็นส่วนตัวเราด้วย
ครับ อ่า
แล้วก็ด้วยกระแสนะคะ กระแสก็คือผลงานนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานซิงเกิลเพลงหรือว่าผลงานการแสดงหน้าเวที
อืม
หรือว่า
อืม
ทางแฟนคลับ เอฟซีแล้วก็กระแสที่ชื่นชมนะคะ
ครับ
ก็คือคอมเมนต์ในทิศทางที่ชื่นชมว่าอ่ะคนนี้
ครับอืม
เสียงดี
อืม
อนาคตไกลอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือรวม
เรียก อ่าเรียกว่ากระกระแสดีกว่าครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทำข่าวหมอลำเพราะฉะนั้นแล้วเราจะค่อนข้างที่จะติดตามเรื่องของหมอลำเยอะกว่าเรื่องของเพื่อนๆในอันนี้อีกอ่าเพราะฉะนั้นหมอลำมันจะเขาจะเด้งขึ้นมาก่อนอันดับแรกแล้วทีนี้แต่ละคนที่เราพูดถึงมาล้วนแต่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลหรือเป็นคนที่มีกระแสในโลกโซเชียลมาก
ๆค่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าถามหลายๆคนก็จะรู้จักอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วไม่ใช่ว่าศิลปินคนอื่นที่เราไม่ได้ให้มาพูดไม่ได้มาพูดถึงว่าเป็นดาวเด่นหรือว่าเป็นศูนย์หน้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่สำคัญหรือเขาไม่อันนี้นะ
ค่ะ ไม่ได้พูดถึง เขาสำคัญ
ทุกส่วนนะครับทุกส่วนทุกคนที่อยู่ในวงแต่ละวงมีบทบาทสำคัญมีส่วนสำคัญ
ทุกคนเลย
ในการขับเคลื่อนองค์กรหมดทุกคน
ค่ะ
อ่าแต่อืม
เพราะคือเป็นวงเนาะ ก็ต้องไปร่วมกัน
ใช่ครับ
ร่วมกันหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายก็คือสำคัญทุกคนหมดเลย
อืม อืม อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรานึกถึงใครฉะนั้นแล้วใครนะคะที่เราพูดไปนี้เนาะ
อืม ครับ
อย่างวงต่างๆเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็นึกถึงใครก็สามารถคอมเมนต์มาได้
อ่าฮะ ใช่
อ่า
สมมติว่า เอฟ ซี แฟนคลับที่กำลังฟังอยู่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากเรานะครับสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือเสริมเข้ามาได้เลยนะแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็แล้วแต่ความชื่นชอบเลยเนาะแต่ก็ไม่แซะใครนะห้ามแซะกัน
ครับผม อืมห้ามแซะกันนะห้ามแซะกัน
แล้วก็วงหมอลำเนี่ยตอนนี้ก็คือเยอะมากๆ
ครับ
อาจจะมีตกหล่นที่เราไม่ได้พูดถึงนั่นก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับอือฮึ
เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไป
อืม ครับ
อ่ะ
อ่ะนั่นแหละครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วชมคลิปด้วยความบันเทิงแล้วกันเนาะงดดราม่างดเข้ามาถกเถียงงดเข้ามาบัฟกันนะว่าคนนั้นเด่นกว่าคนนี้เด่นกว่าอย่างนี้นะครับพี่น้องครับอืม
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีโซเชียลอยู่ในมืออยากเชียร์ศิลปินท่านไหน
ครับ
แชร์
อือฮึ
แชร์ไปให้โลกได้รู้เลยค่ะว่าเขาอ่ะเสียงดีอ่า
ครับ
โชว์ดี เพลงดี
อ่า
อ่าค่ะ
ครับผมแล้วก็ฝากถึงศิลปินทุกๆคนด้วยนะครับเหมือนที่เราบอกไว้ว่ายุคนี้เป็นยุคที่โซเชียลมีอิทธิพลนะครับกับสังคมมากๆแล้วสื่อโซเชียลหลายๆสื่อเขามีให้ใช้ฟรีเพราะฉะนั้นแล้วการจะเด่นจะดังการจะขึ้นมาเป็นดาวได้เนี่ยเราต้องโปรโมตตัวเองช่วยด้วยนะครับไม่ใช่แค่รอให้วงมาโปรโมทเราอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านั่นแหละครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีค่ะ